ความสัมพันธ์แบบนี้นะครับมักจะเป็นความสัมพันธ์ที่ก่อเกิดความสำเร็จ ดังนั้นถ้าปีไหนที่เราเจอคนดีกับเรามากๆ เราจะก่อเกิดความสำเร็จ มันคือการเติมเต็มสิ่งที่เราขาด โดยเฉพาะในเรื่องของธุรกิจการงาน อย่างคนนี้เห็นไหมคะแนนความสมพงษ์ต่ำมากเลยครับ คะแนนความสมพงษ์ได้ 2.6 เองอะ อย่างเงี้ยคำพยากรณ์มันก็จะออกมาทางลบแล้ว เพราะว่ามันปีเกิดมันเข้ากันได้ไม่ดีนะ ในกรณีที่คะแนนความสมพงษ์ต่ำเนี่ยเขาจะมีการแนะนำการแก้ไขด้วยนะ ซึ่งใช้ได้ผลนะ อันนี้เป็นการละแก้แบบจีนซึ่งมีมายาวนานแล้วนะครับ หลักการของทางจีนเนี่ยนะครับ จะเป็นหลักที่ใช้พลังงานนะ คนจีนเนี่ยเขาจะเชื่อว่ามนุษย์แต่ละคนมีพลังงานที่แตกต่างกัน เช่นคุณมีพลังงานแบบหนึ่ง ผมก็จะมีพลังงานแบบหนึ่ง นะครับ ซึ่งพลังงานที่แต่ละคนมีแต่ละคนเป็นเนี่ย มันก็คำนวณมาจากวันเดือนปีเกิดของเรา วันแรกที่เราเกิดขึ้นมา เรารับพลังงานอะไรเข้าตัว พลังงานแรกอันนั้นแหละเป็นพลังงานที่ร่างกายเราจำได้ดี หลักการมีแค่นี้ครับ พอร่างกายเราดีเอ็นเอเรามันจำพลังงานนั้นได้เนี่ย มันก็จะสร้างพลังงานนั้นออกมาเป็นระยะระยะระยะ เช่นเราเกิดในวันที่อากาศร้อนจัดๆ ฤดูก็ฤดูร้อน เกิดเที่ยงวันอีก มีแต่ความร้อนอย่างเงี้ย มันก็มีแนวโน้มสูงมากเลยทางหลักจีนเนี่ยที่เราจะเป็นคนขี้ร้อนใจร้อนหงุดหงิดง่าย นี่คือตามความหมาย ของเขา ซึ่งเรื่องนี้เราก็ต้องพิสูจน์กันว่ามันจริงไม่จริงนะครับ ส่วนตัวผมก็พิสูจน์มาเยอะแล้ว ก็ค่อนข้างยืนยันว่ามัน guideline ได้ดีเลย 80-90% เนี่ยมันไปถูกทางนะ มันทำให้เรารู้ว่าเราเป็นคนอย่างนั้นจริงๆ เราแก้ยังไงได้ มันก็มีพลังงานที่มันส่งเสริมกัน พลังงานที่มันหักล้างกัน พลังงานที่มันทำลายกัน เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยพอเราเจอพลังงานที่เราชอบมาส่งเสริมกับเรา เราก็มีชีวิตที่ดีขึ้นได้ สมาธิดีจริงไหม สมองแจ่มใส อากาศดี อารมณ์ดีอะไรอย่างเงี้ย มีความสุข บางคนชอบฝน ใครเป็นบ้างเวลาฝนตกปรอยๆจะมีสมาธิ จะมีความสุขนะบางคนชอบสว่าง บางคนชอบมืดใช่ไหมเห็นไหมพลังงานที่แตกต่างกันอย่างเงี้ย มันก็ส่งผลให้เรามีความแตกต่างกันนั่นแหละนะครับ เริ่มกันเลยนะครับ กับวิธีเช็คว่าลูกน้องหุ้นส่วนแบบไหนนะ ทีมงานก็ได้หัวหน้าก็ได้แบบไหนที่เหมาะ กับดวงของเรานะครับ ผมเอาแนวคิดง่ายๆก่อนนะ ที่ผมเชื่อว่าหลายๆคนน่าจะรู้อยู่แล้ว ก็คือการใช้พลังงานปีเกิด มาเทียบกันกับปีเกิดของเรา เทียบกันโดยการใช้หลักเช็คว่าพลังงานปีของเรา กับปีของเขาเนี่ยมันขัดแย้งหรือมันส่งเสริมกัน นี่คือหลักที่1 การเข้ากันทางด้านนี้นะครับ เราจะใช้หลักที่เรียกว่าหลักสาหะนะครับคำว่าสาหะก็คือว่าเราจะใช้หลักความสัมพันธ์แบบประเภทหนึ่ง พลังงานมีความสัมพันธ์หลายประเภทนะครับ สัมพันธ์ดีก็มีหลายประเภท สัมพันธ์ร้ายก็มีหลายประเภทนะครับ สัมพันธ์ร้ายที่คุณรู้จักเช่นชง ความสัมพันธ์แบบดีมีหลายแบบมาก แบบหนึ่งที่วันนี้เราจะใช้แบบที่เรียกว่าสาหะนะครับไม่ต้องสนใจชื่อก็ได้รู้ไว้แล้วกันว่าเขาเรียกแบบนี้นะทำไมถึงต้องสนใจหลักแบบนี้เหตุผลข้อที่1ก็คือว่าความสัมพันธ์แบบนี้นะครับมักจะเป็นความสัมพันธ์ที่ก่อเกิดความสำเร็จดังนั้นถ้าปีไหนที่เราเจอคนดีกับเรามากๆเราจะก่อเกิดความสำเร็จมันคือการเติมเต็มสิ่งที่เราขาดโดยเฉพาะในเรื่องของธุรกิจการงานความก้าวหน้าในชีวิตนะครับเรามาเริ่มทีละปีนักษัตรเลย ใครปีชวดครับคนเกิดปีชวดนะครับปีนักษัตรที่ดีกับเราที่สุดโดยเฉพาะเรื่องงานนะร่วมงานแล้วดีคือถ้าเกิดคุณได้คนปีเหล่านี้นะครับจะดีมากเลยอันดับหนึ่งเลยก็คือคนเกิดปีมะโรงนะครับกับคนเกิดปีวอกครับปีใดปีหนึ่งดีทั้งคู่คนเกิดปีชวดส่วนใหญ่จะเป็นนักริเริ่มนะทำอะไรใหม่ๆได้เก่งเริ่มต้นได้เก่งไอเดียบรรเจิดดีนะครับถ้าเกิดว่าคนเกิดปีชวดเนี่ยได้คนเกิดปีวอกมาร่วมเขาจะช่วยสานต่อได้เป็นอย่างดีมากๆนั่นแปลว่าสิ่งที่เราริเริ่มสิ่งที่เราทำเนี่ยแล้วเราได้ลูกน้องได้บริวารได้หัวหน้าได้หุ้นส่วนปีชวดเข้ามาร่วมเนี่ยเขาจะเอาไปสานต่อให้เราเขาจะเอาไปขยายต่อให้เรา จนกระทั่งมันเกิดความสักเซสได้ง่าย นะส่วนคนเกิดปีมะโรงก็เหมาะนะครับสามารถเข้ากับคนเกิดปีชวดได้ เป็นอย่างดีทีนี้มันเช่นเดียวกันครับเช่นเดียวกันใครเกิดปีมะโรงขอข้ามไปปีมะโรงก่อนนะอันนี้ชวดไปแล้วนะคนเกิดปีมะโรงดีที่สุดเลยนะครับถ้าได้ลูกน้องทีมงานหุ้นส่วนเป็นคนเกิดปีชวดหรือปีวอกนะครับ มาปีที่3คนเกิดปีวอกครับคนเกิดปีวอกถ้าได้คนเกิดปีชวดหรือปีมะโรงดีที่สุดนะในตามหลักจีนนะครับพลังงานของทั้ง3ปีนี้มันส่งเสริมกันและกันเป็นอย่างดีเป็น triangle เป็นสามเหลี่ยมนะทำให้ขยายแล้วก็เก็บรักษานะครับเป็นพลังงานที่ครบถ้วนสมบูรณ์ได้แค่ปีใดปีหนึ่งก็ดีแล้วเช็คตรงนี้ก่อนเลยนี่คือเบื้องต้นที่คุณเช็คได้ถ้าเจอปีอื่นดีน้อยกว่าทั้งสิ้นนะเช่นคนเกิดปีชวดถ้าเจอปีชวดด้วยกันดีน้อยกว่านะครับทุกนักษัตรเลยนะถ้าคุณเจอนักษัตรปีเดียวกันเองอ่ะไม่ดีเท่าไหร่สู้แบบสาหะแบบนี้ไม่ได้มาดูปีนักษัตรกลุ่มอื่นบ้างนะครับ ใครเกิดปีฉลู จะดีที่สุดเลยนะถ้าเจอคนทำงานร่วมกัน แล้วเกิดปีมะเสง หรือละกาก็ดีครับนะฉลูเนี่ยถ้าเจอมะเสงกับละกา มักจะดีนับตอนคลอดนะครับอย่าไปนับตอนในท้องนะยังไม่ได้หายใจเลยนะฮะไม่หายใจแสดงว่าพลังงานอะไรยังไม่เข้าตัวนะเราใช้พลังงานของคุณแม่นะครับเรานับตอนคลอดเท่านั้นหายใจเองเท่านั้นนะครับถึงจะเริ่มมีพลังงานเป็นของตัวเอง โอเคนะครับคนเกิดปีฉลูจะชอบที่สุดก็คือคนเกิดปีละกากับมะเสงต่อไปคนเกิดปีมะเสงจะชอบที่สุดก็คือคนเกิดปีฉลูหรือปีระกาเท่านั้นนะสองนักษัตรนี้เท่านั้นดีที่สุด the best มักจะส่งเสริมกันได้ดี ช่วยเหลือกันได้ดีต่อไป คนเกิดปีละกา มีไหมใครเกิดปีละกานะดีที่สุดเรื่องงานก็คือคนที่เกิดปีฉลูหรือมะเสง ดังนั้นถ้าเราเจอคนปีเหล่านี้ถือว่าดีอันดับต้นๆแหละนะส่งเสริมกันได้ดีทำงานกันได้ดีเจอปีอื่นๆดีไม่เท่านะครับอันนี้ดีที่สุดถ้าบางคนบอกหุ้น3คนแล้วได้ครบ3นักษัตรนี้เลยโอ้ดีมากสมบูรณ์แบบ แต่ถ้าไม่ได้จริงๆได้แค่คู่เดียวก็ดีแล้วนะครับเช่นเกิดปีละกาได้คนปีฉลูถือว่าดีมากแล้วต่อไปคนเกิดปีขานจะหุ้นได้ดีที่สุดร่วมกันทำงานได้ดีที่สุด กับคนเกิดปี มะเมีย แล้วก็ปีจอครับอันใดอันหนึ่ง นะหรือทั้งคู่เลยยิ่งดีต่อไปเหมือนเดิมครับใครเกิดปีมะเมียดีที่สุดก็คือต้องเป็นปีขานกับปีจอนะครับคนเกิดปีจอ ดีที่สุดของจอนะครับก็คือเจอคนปีขานหรือเจอคนปีมะเมียนั่นเองนะครับสามนักษัตรเนี้ย นะมันจะชอบกันเองนะครับดังนั้นเห็นไหมว่าคนเกิด1ปีจะมีปีที่เสริมเรา2ปีเท่านั้นนะครับ มากลุ่มสุดท้ายกลุ่มนักษัตรเถาะกลุ่มนี้เจ้าเสน่ห์นะฮะ นักษัตรเถาะนะครับจะเข้ากันได้ดีทำงานได้ดีร่วมงานกันได้ดีกับคนเกิดปีมะแม่หรือปีกุลนะครับส่วนคนเกิดปีมะแม่มะแม่จะดีมากกับคนเกิดปีเถาะและก็ปีกุลอันใดอันหนึ่งนะครับโอ้โหอันนี้คือเต็ม10เลยท็อปคนเกิดปีกุลจะชอบที่สุดก็คือคนเกิดปีเถาะกับมะแม่ เถาะจะชอบมะแม่กับกุล มะแม่จะชอบเถาะกับกุลกุลจะชอบเถาะกับมะแม่นะครับ1ปีจะมี2นักษัตรเท่านั้นนะครับที่ดีกับเรานักษัตรตัวเองไม่ดีเท่าไหร่นะแล้วแต่นักษัตรนะครับแต่ว่าผมใช้คำว่าไม่ดีก็ไม่ถูกเอาเป็นว่าดีไม่เท่า2นักษัตรที่ผมกล่าวไว้ทั้ง12นักษัตรนะครับได้รับการพิสูจน์ตรงนี้ว่าแม่นยำมากนะครับหลายคนบอกว่าตรงจริงๆนะดังนั้นเลือกพื้นฐานนะเลือกอย่างนี้ดีมากๆเลยอันนี้คือการเลือกจากปีก่อนนะทำไมถึงใช้ปีเกิดนะครับเพราะว่าปีเกิดในทางจีนเนี่ยหมายถึงภาพรวมชีวิตหมายถึงการติดต่อสื่อสารกับผู้ใหญ่เพราะฉะนั้นถ้าคุณได้คนปีที่ส่งเสริมตามข้อมูลตรงนี้แปลว่ามีคนส่งเสริมภาพรวมชีวิตของเราไงให้ก้าวหน้าหรือไปคุยกับผู้ใหญ่คุยกับลูกค้าแล้วเป็นไงสำเร็จได้ง่าย อีกเทคนิคนึงก็คือเราจะใช้ธาตุประจำตัว เช่นสมมติว่าผมต้องการ ธาตุน้ำใช่ไหมแล้วได้คนที่เขาเกิดธาตุน้ำก็จะเสริมมากๆเป็นต้นพูดง่ายคือเราขาดธาตุอะไรเราได้คนร่วมงานเป็นคนธาตุนั้นธาตุที่เราขาดนั้นๆจะเสริมมากๆนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเราสามารถใช้แอปของเราผูกดวงได้นะครับไม่ได้มีค่าใช้จ่ายตรงนี้ฟรีทุกคนเพื่อไปดูก่อนว่าเราต้องเสริมด้วยธาตุอะไรแล้วถ้าเกิดสมมติว่าคนที่คุณจะร่วมงานด้วยคุณขอวันเดือนปีเกิดเข้ามาหน่อยหรือจริงๆได้สำเนาบัตรประชาชนมาก็ดูได้แล้วก็เอามากรอกในแอปของเราเพื่อเช็คว่าเขาเป็นคนธาตุอะไรแบบนี้ก็ใช้ได้และถ้าเกิดสมมุติว่า ปีนักษัตรของเขาส่งเสริมธาตุก็ส่งเสริมดี2เด้งนะครับถ้าดีอะไรหนึ่งล่ะถ้าได้อะไรหนึ่งก็ดีแต่สำหรับผมส่วนตัวแล้วผมจะให้น้ำหนักกับปีเกิดก่อน เหมือนที่บอกไล่ยาวไปในช่วงต้น นะครับให้ปีเกิดก่อนถ้าปีเกิดเข้ากันแล้วเนี่ยธาตุยิ่งดีแอปของผมเนี่ยจะเล่นผ่าน LINE สถาบันนะครับคุณเข้าแอป LINE สถาบันอันนี้ได้เลยที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจอนี่แหละนะครับนะใครที่ยังไม่เคยใช้เข้า LINE นี้ไปเลยทักไปก็ได้ว่าใช้ยังไงนะครับเดี๋ยวจะมีทีมงานส่งรูปไปให้ดูว่าเข้าตรงไหนก็จะได้รู้ว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนธาตุอะไรทางจีนนะอันนี้อาจจะไม่เหมือนธาตุทางไทยที่คุณเคยรู้นะครับ ทางไทยเนี่ยคุณมันจะมีแค่ดินน้ำลมไฟใช่ไหมอันนี้จะเป็นทางจีนจีนมันจะมี5ธาตุนะน้ำไม้ไฟดินทองเพราะฉะนั้นมันไม่จำเป็นต้องเหมือนกัน หรือถ้ามันเหมือนกันเนี่ยมันอาจจะเป็นเพราะความบังเอิญนะครับศาสตร์ไทยเขาใช้ดวงดาวไงแต่ศาสตร์จีนเราใช้ธาตุเพราะฉะนั้นมันไม่เหมือนกันอยู่แล้วนะครับไม่ต้องเอาไปเทียบกันนะบางคนอาจจะตกใจว่าเฮ้ยที่รู้มาหนูเป็นคนธาตุไม้ค่ะอาจารย์เป็นคนธาตุไฟค่ะอาจารย์ทำไมมาผูกแอปอาจารย์แล้วเป็นคนธาตุน้ำอย่างเงี้ยมันคนละวิชากันเลยมันคนละสายธาตุกันนะครับดังนั้นเทียบกันไม่ได้คนก็จะสงสัยว่าแล้วเราจะยึดอันไหนดีนะครับหลักคำตอบก็คือถ้าคุณดูดวงไทยก็ยึดธาตุตามไทย ถ้าคุณจะดูวิชานี้ใช้ดวงจีนใช่ไหมคุณก็ยึดธาตุตามจีน ในแอปของเรามันมีดวงสมพงษ์ด้วยนะฮะแอปของเราทำอย่างนี้ได้ด้วยเช็คลูกน้องบริวารได้ด้วยนะครับขออนุญาตเปิดแอปมาแสดงนิดนึงนี่นะครับ โอเคเห็นแอปไหมปกติเราเข้าแอปเนี่ยเราจะเจอข้อมูลผูกดวงหน้าตาประมาณนี้ใช่ไหมครับเห็นไหมคุณเป็นคนธาตุน้ำธาตุที่เสริมชีวิตคือธาตุไม้กับไฟที่ขึ้นมาจากแอปเห็นปะ ทีนี้ล่างสุดจะมีเขียนว่าดวงสมพงษ์นะครับเมนูที่2เห็นไหมเมนูนี้แหละครับคุณคลิกเข้าไปได้เลยนะครับคลิกเข้าไปคุณก็จะเจอกับหน้านี้นะครับที่เขียนว่าดวงสมพงษ์นี่แหละคุณกรอกวันเดือนปีเกิดของคุณลงไปที่ข้อมูลคนหลักนะครับแล้วก็ให้คุณกรอกข้อมูลผู้ร่วมงานคุณก็กรอกวันเดือนปีเกิดของผู้ร่วมงานที่คุณจะร่วมงานด้วยลูกน้องก็ได้นะครับสมมุติเขาเกิดปีอะไรดี2517ผมมั่วขึ้นมาแล้วกันนะหรือใครสะดวกปีคศนะครับเช่นเกิดปี1971ก็ใส่ได้เสร็จแล้วก็กดปุ่มถัดไปได้เลยแล้วก็เลือกเดือนเกิดของเขาจริงๆนะครับแล้วก็เลือกวันเกิดของเขาจริงๆเรียบร้อยนะครับก็ใครรู้เวลาเกิดใส่เวลาเกิดด้วยก็ดีใครไม่รู้ก็ติ๊กไม่รู้เวลาเกิดก็ได้แต่การไม่รู้เวลาเกิดมันทำให้พยากรณ์ได้ลดลงนะมันก็จะพยากรณ์ได้น้อยลง 2-3 ข้อนะครับแต่ถ้ารู้เวลาเกิดก็กรอกเข้าไปเช่นรู้ว่าเขาเกิดช่วงประมาณ 5 โมงเย็นก็คลิกเข้าไป จึงเรียบร้อยกรอกเพศด้วยเช่นคนที่มาร่วมงานเป็นเพศชายเพศหญิงเพศมีผลนะในทางวิชาจีนเพศมีผลด้วยเสร็จปุ๊บคุณก็กดปุ่มเช็คดวงสมพงษ์ได้เลยนะครับ แอปของเราจะให้ใช้ฟรี1ครั้งเป็นทดลองใช้พอกดยืนยันมันจะหักการใช้ไปเลย1ครั้งนะคุณลองกดยืนยันดูก็ได้จึ้งระหว่าง2คนนี้คำนวณออกมาแล้วครับได้7คะแนน ผมจะบอกก่อนนะครับว่าสมพงษ์คู่แอปนี้นะครับมันคำนวณละเอียดไม่ได้ใช้ปีเกิดอย่างเดียวมันใช้ตำแหน่งวันด้วยเพราะฉะนั้นจะลงละเอียดหน่อยนะบางคนเลยอาจจะบอกว่าอาจารย์โอ้ยปีเกิดสมพงษ์กันตามคลิปนี้เลย แต่ทำไมคะแนนไม่เต็ม10ไม่แปลกครับเพราะว่า วันเกิดคุณอาจจะไม่สมพงษ์กันนะครับผมใช้วันเกิดคำนวณด้วยมันจะลงละเอียดเพิ่มเข้าไปนะครับดังนั้นใครที่สมพงษ์โอ้ได้คะแนนเยอะๆนะ7คะแนนขึ้นไปแบบนี้นะครับถือว่าร่วมงานกันได้ดีนะครับนอกเหนือจากนี้ผมยังมีคำพยากรณ์ให้ด้วยนะว่าแน่ในแง่ของความสัมพันธ์ส่วนตัวนะเป็นแบบไหนเช่นเป็นกลางต่อกันไม่ร้ายไม่ดีสามารถเข้ากันได้ดีปานกลางเห็นไหมอาจมีเรื่องบ้างส่งเสริมกันได้ดีบ้างบางเรื่องไม่ส่งเสริมกัน แล้วก็มีละเอียดด้วยลงไปอีกนะว่าอาจเกิดการแข่งแย่งชิงดีกันได้ไอ้พวกนี้นะครับเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นได้ ส่วนในหัวข้อในเรื่องการร่วมงานผมก็จะมีคำพยากรณ์ร่วมด้วยนะว่าสามารถร่วมงานกันได้เป็นอย่างดีส่งเสริมซึ่งกันและกันอะไรก็ว่ากันไป ทำการใหญ่ได้ดีเห็นไหมมันเลยได้7คะแนนไงมันสามารถร่วมงานกันได้นะครับหมวดการแก้ไขนะครับกรณีที่ร่วมงานกันได้ดีเนี่ยมันจะไม่มีการแก้ไขแต่ถ้าร่วมงานกันไม่ดีสมมติผมลองเปลี่ยนปีแล้วกันนะเอาปีอะไรดีนะ1985แล้วกันผมมั่วนะผมก็ไม่รู้นะฮะ สักเดือนหนึ่งสักวันหนึ่งแล้วกันนะครับ เวลาเกิดสักเวลาหนึ่ง อย่างเงี้ยเนี่ยอย่างคนนี้เห็นไหมคะแนนความสมพงษ์ต่ำมากเลยครับคะแนนความสมพงษ์ได้ 2.6 เองอะ อย่างเงี้ยคำพยากรณ์มันก็จะออกมาทางลบและเพราะว่ามันปีเกิดมันเข้ากันได้ไม่ดีนะ ในกรณีที่คะแนนความสมพงษ์ต่ำเนี่ยเขาจะมีการแนะนำการแก้ไขด้วยนะซึ่งใช้ได้ผลนะอันนี้เป็นการละแก้แบบจีนซึ่งมีมายาวนานแล้วนะครับไม่ได้คิดขึ้นมาเองไม่ได้มั่วๆนะครับเป็นหลักการแก้ที่แท้จริงหลักการแก้จริงๆเช่นแก้ไขด้วยคนเนี่ยให้คุณหาคนเกิดปีมะแม่สำหรับคนคู่นี้นะ หาคนเกิดปีมะแม่มาร่วมงานด้วยเป็นการแก้แล้วนะเนาะบางทีเราชงกับคนนี้เลยนะเขาก็จะบอกเลยว่าถ้าคุณเอาปีนี้มาร่วมงานนะก็จะเป็นไงครับแก้ความรุนแรงเป็นไงน้อยลง นะหรือถ้าไม่สะดวกหาคนมาร่วมงานไม่ได้จริงๆใช้การแก้ด้วยของก็ได้ครับไปหาจี้รูปมะแม่มานะจี้รูปแพะรูปมะแม่มะแม่คือแพะมาพกไว้กับตัวโดยให้ใครเป็นคนพกครับกรณีนี้ให้ผู้ร่วมงานเป็นคนพก นะบางกรณีให้ตัวเราเป็นคนพกนะครับบางกรณีให้ผู้ร่วมงานคนก็คือดวงคนที่เป็นผู้ร่วมงานเนี่ยเป็นคนพก บางกรณีแก้ด้วยธาตุได้ด้วย แก้ด้วยธาตุแก้ด้วยเพศขออภัยแก้ด้วยเพศนะเช่นหาคนเพศหญิงเนี่ยมาร่วมงานจบเลยจะปีไหนก็ได้ถ้าได้คนเพศหญิงมาร่วมงานนะก็แก้นะครับกรณีนี้จะไม่มีนะจะไม่มีมีอะไรอีกนิสัยผู้ร่วมงานอันนี้จะพยากรณ์อย่างละเอียดเลยว่า ผู้ร่วมงานที่คุณกรอกวันเดือนปีเกิดลงไปเนี่ยนิสัยเขาเป็นยังไงอ่อนไหวและเปราะบางนะครับขาดความมั่นใจในตัวเองยืดหยุ่นปรับตัวง่ายช่างคิดจินตนาการสูงเน้นความสัมพันธ์และการเชื่อมโยงชอบความสงบและสันติชอบความละเอียดอ่อนและรอบคอบนะ ตรงนี้มันจะมี 6-7 ข้อนะครับแต่มันจะตรงเนี่ยอย่างน้อยๆนะครับสมมติมี6ข้อจะตรง5ข้อมี7ข้อจะตรง6ข้อจะเป็นนิสัยของคนที่เรากรอกวันเดือนปีเกิดลงไปเนี่ย6-7 ข้อเลย นะข้อนี้อันนี้พิสูจน์มาแล้วนะครับนะเพราะว่าผมใช้การพยากรณ์แบบละเอียดยิบลึกเลยนะครับพิสูจน์ได้จริงเพราะฉะนั้นเอาไปประเมินคร่าวๆได้เลยกรณีที่รับลูกน้องบริวารนะคุณจะได้รู้เลยว่าควรรับดีไหมนะอะไรเงี้ยเหมาะกับงานเราไหมเป็นต้นนะครับ มีคำพยากรณ์ภาพรวมให้ด้วยนะครับ อ่ะดาวเทพอันนี้เป็นเรื่องลึกนิดนึงนะครับเป็นวิชาลับโบราณหน่อยถ้าคนไหนมีดาวเทพอันใดอันหนึ่งนะครับมักจะมีคุณธรรมผมใช้คำนี้แล้วกัน ถ้ามีหลายๆอันยิ่งดี อย่างกรณีนี้คนนี้มีทั้ง3อันเห็นไหมมีดาวเทพทั้ง3อันเห็นไหมมี ไม่มี3อันไม่แปลกนะบางคนไม่มีเลย นะครับถ้าอยากรู้ดาวเทพแต่ละอันมีความหมายอะไรก็คลิกเข้าไปดูที่รายละเอียดนะครับส่วนใครที่ไม่มีดาวเทพเลย ก็รู้เอาไว้ว่าชีวิตเขามันต้องล้มลุกคลุกคลานได้ง่ายหรือต้องดิ้นรนมากกว่าคนอื่นนะดังนั้นถ้าเราจะรับคนนี้มาเป็นทีมงาน หรือลูกน้องเนี่ยอาจจะต้องแบบต้องยอมรับว่าเขาอาจจะมีปัญหาเยอะ ในชีวิตส่วนตัวของเขาเองนะครับได้ง่าย ข้อมูลพิเศษของผู้ร่วมงานก็จะบอกละเอียดเลยว่าคนนี้มีความโดดเด่นเรื่องอะไรและเรื่องไหนที่โดดเด่นน้อยอันนี้เป็นแค่แนวโน้มนะ แล้วก็จะมีจุดแข็งให้เราดูนะครับอย่างของผู้ร่วมงานจะเป็นกราฟสีเขียวอย่างคนนี้สมดุลเนาะกลางๆหมดเลยทั้ง5อย่าง สีน้ำเงินจะเป็นของตัวเราเองนะครับก็จะเทียบกันได้ แบบนี้นั่นเองนะฮะก็ประมาณนี้นะครับทุกคนสามารถไปลองเล่นตัวนี้ได้ตรงนี้นะครับ ผ่านการพิสูจน์ผ่านการเก็บสถิติมาเยอะมากว่าแม่นยำมากนะมันเป็นหลักการใช้ที่แม่นยำมากสามารถใช้งานได้ดี ใช้งานได้จริง
ใครที่สนใจใครที่ชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe แล้วก็จะได้แชร์ข้อมูลดีๆเหล่านี้นะให้กับคนอื่นรอบตัวของคุณด้วยนะครับเขาก็จะได้เอาข้อมูลเหล่านี้ไปปรับใช้ชีวิตให้ดีขึ้นนะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับคลิปนี้ขอลาแล้วสวัสดีครับ